สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ครับมาพบพ้อกับบ่าวเลี้ยงงัวแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวเลี้ยงงัวจะพามาเฮ็ดแนวกิน แบบบ้านๆนะน้องแนวกินแพะแพะ น้องแบ้ครับพี่น้องน้องแบ้น้องแบ้น้องแพะพี่น้องมา เมนูนี้แซ่บๆเหมือนกันครับมามื้อนี้มาเฮ็ด อ่อมน้องแบ้พี่น้อง อ่อมน้องแบ้ ได้น้องแบ้มาเมื่อเช้าเนี่ยป้าเพิ่นเอามาให้ แบ่พี่สายออกมาไหมครับน้อง ขัวเคียงก่อนเลยเดี๋ยวขัวเคียงหอมๆก่อน แล้วน้ำแบบไหนไฟแห้งวะ อื้อหือ โอ้ โหคักพี่น้อง น้องลงไปแล้วครับน้องแบะ นี่ครับน้องแบะไม่แม่นน้องหัวนะพี่น้องนะน้องแบะนะโอ้ครับ ปรุงเคียงรสพี่น้อง น้ำปลาลงไปเลย น้ำปลาชูรสลงไปน้อง ปลาชูรส หอยจักหน่อย ขาดบ่ได้ปลาล่าครับปลาล่าน้ำปลาแหลก ขวาขวาไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องขวาจักหน่อยน้ำแห้งคลุกคลิกจักหน่อยนะ หัวหมูลงจักหน่อยนะเขาก็สิเอาะน้ำไว้ครับ ไอ้มาไหมครับ แบ่พี่ซ้ายออกรูป สองตัวครับพี่น้องแฝดสอง เขาก็สิเอาะไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเอาะมันสุกๆดีๆเปรี้ยจักหน่อย ถามมากินน้ำกันครับพี่น้องแล้วถาใส่ผักใส่หยังพร้อมเอาพี่น้อง ได้ที่แล้ว ใส่ผักลงเลยพี่น้อง กินแบบง่ายๆกินแบบบ้านๆเขานะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับ อยู่ สวนอ้อยห้าง คงน้ำทาเลยพี่น้อง ใส่หอมไปก่อนรส ได้มักคุกคิกก็เอาน้ำตื้มจักน้อย เอาผมนี่มักแบบคุกคิก น้ำหน่อยๆอ้อมแข็งๆเนาะ ขาดไปนางเอกมาแล้ว นางเอกมาแล้ว ตุ้ยละ ไปตู้เลย บักแมง ใบแมงลัก นี่ละ ตัวเด็ดเลยพี่น้อง นี่ไปละลาย หอมๆ เลยพี่น้อง จอดมายัง ดอกครับ โอ้โห พี่น้อง อ่อมน้องแบ้ น้องแบ้หรือน้องแพะนะพี่น้อง บ่แม่นน้องเมียเด้นะ <laughs> น้องแบ้หรือน้องเมียจะแซ่บ <laughs> อ่อมแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กินนำกันพี่น้อง มาเนี่ย หาแซ่บๆ กันครับพี่น้องครับ น้องแบ้ครับ ไข่สามันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ที่จังที่แหละครับ ก็น้องแพะนะครับ น้องแบ้นะครับ แซ่บๆ ลองมือ เอาพี่น้องมา แซ่บๆ กันครับ ข้าวเหนียวก็พี่น้อง ฮะ น้องแบ้ แซ่บมากเลยพี่น้อง รสชาติเพิ่นก็สิออกคือกันกับน้องงัวแหละพี่น้อง แต่แกจะเป็นสัตว์ตัวน้อย ก็มีอิหยังคือกันเบิดกับงัวนะครับ น้องมันก็แหละ รสชาติยังเชื่อพี่น้อง น้องเมียมาแลกกันยอม <laughs> ครับ หากินยากครับพี่น้อง น้องแบ้ <laughs> แจ่วเฮา แจ่วพริกผงเนาะ พริกป่น ไก่น้อย <laughs> ไก่กำพร้า พ่อแม่ยังเบิด โอ้ ขอทานเนี่ย แซ่บ กึดกึดกึด นี่คือกันเบิด แซ่บเนาะ อ่อมใส่ผักชี ผักชีลาวบ้านเฮาเนี่ย